เ้าเลี้ยงจังมือสัตว์สัตว์ถือใจเลี้ยงกําลังประมาณสองสามมือฮะประมาณสองสามมืออ้าววันนี้น้องว่าไม่น่าอะไรก็ประมาณ,ม,าณมือเดียวอ้าวสองสามมือวันนี้เรือมือเดียวสามอีหล่ะมือเดียวคือเรือหน่อยใช่ไหมหน่อยเพราอเอื่อยเป็นไข่เอืเอ่อ,เอ,เเนอนยอเป็นไข่เออเอื่อเอเอื่อยเจ้าผู้นอนอยู่ตารางอ่ะเป็นไข่บ่โดยชื่อนา่อะดรเอื่อยเจ้าชื่อชื่ออ้อยใช้เอื่อนมาพี่มองดูเราชิมาอยู่บ่ ลองลองเอิญบังลองเอิญบังเออเอิญอยู่นี่ก็ได้เอิญลดเอิญลดเอิญลดมึงพี่มึงพี่เอิญมาผีมึงดูมาผีแล้วชิมาอีปะเฮ้ยพันดการเราบ้าเราเราเจีบหัวโอเคโอเคอ่ะยืนบตัวจะมันเอือยว่าเจีบหัวเอือจะเจียบหัวดูอืมเราเราญาตกอะผู้เสือขาวนะเฮือนได้แต่เฮือนเสือขาวนะเพื่อนลังนั้นเพื่อนผู้ นที่ไม่ลมทับนะบอดยแม่ม <laughs> <laughs> นบอโดือยยังบอกพื้นไม่ลมทับปัจจุหัวควันก็เจ้า <laughs> ลมแห้งบม <laughs> ตอนไม่ลมทับตะวิธแหง้งบปล่โเลยฮะลมแหง <laughs> ้งลมแห้งอยากกุนเหาะกบงมี <laughs> ่อ๋อมันลมหามกงมีโดย <laughs> โก <c oughs> <c oughs> โกโกระทินกะฮักเบ็ดกกกะทินกะฮักเบ <c oughs> ็ด <c oughs> สบายดีเอซีเบอร์สุขทุกคนพี่น้องเนาะมินี่ี่ลีมาเฮือนสาวแอะพี่น้องเอยเนาะพอดีแล้วก็เลยว่าสิไปจอบเบิ่งเฮือนน้องน้อยๆคือวันนี่พี่น้องเอยสบายดีลูกสบายดีอืมมาได้ใช่นี่บ่เห็นตัวนะมาะเลี้ยงงวัวไปเลี้ยงงวัวโดยไม่ยังติดผมเจ้าต่างหางนะโอ้มาได้เลี้ยงงวัวโดยงวาาัวจักโตช่องจักโตงัว,งวตัวเองบ่เลี้ยงงัวคะเจ้าล่ะ งูงูคอยซื้อฮะงูซื้องูซื้อดอืมไปมาพี่มาเน้อพี่มาจะกินเข่าแล้วว่าเจ้ากินแล้วเออกินแล้วได้ยังกินกระทินไปมากระทินด้วยเอ้ากินเข่าก็มากระทินบ่ด้วยว่าเอาไงก่ะเน่พี่มายืนอยู่หลังมังแข่งมายืนทางหลังพีเออเจ้ากินเข่าก็มากระทินด้วยไหว เมื่อเอาออกไฮเดอ้ทเทอทดเด้อกิกน,กนขา้นขาวก็มะกะทินแซ่บบอกก็มะกะทินกินข้าวแแซซ่่บบกินข้าวก็มะกะทินที่น้องเอ้ยไปห้องไม่ได้ใช้มะกะทินลูกฮังกุกฮังกุกนี่ดจำแม่ใ้อัน<อ>กินบออพ่อก็ไม่ให้จ้งกินมะเซ้านี่บุญเฮตุป่าเอาบุญเฮตุป่าเพราะว่ากินหมดแล้วกินหมดแล้วโดยอูมัวก็เลยหิ้วเขาว่าป่ตอนนี้โดย เอาว่มีเอาอย่าเฉียวมีหาเนาะตัวเข้าใจเราหูจักความเลยเป็นยังเวลาเบาขึ้นนี่บุญย่านบ่ย่านอายบ่โอ้แบบเล่าแบบลักษณะแบบหลีกสายตาน่าพี่น้องไงแบบแนม,แบบแนมจึงไอสินะเป็นยังไงคือบุการแนมเป็นอะไร่านบ่บ่ฮ <c oughs> ะบะ่เป็นอะไรร <c oughs> ักอายบ่ล่ะละอายบ่หรือเป็นอะไรเธอฮะละอายละอายผู้ใดนี่อ้ายชองขนนี่ก็อายละอายผูย้ใดไงเลย เจ้าก็ใหญ่ละหายยังบ่อายก็ยังเนาะเราย่เนี่ยเราละอายโอกาสเนี่ยนะพี่น้องเลยจังโมงจะไปเลี้ยงงัวตอนเช้าวะสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงโอ้งัูจะมาซีโปตายตากแดดทิ้งหูก้อนบ่แดดๆนะจะตื่นจังโมงตอนเช้าล่ะตื่นหกโมงหกโมงเลยเอาเอางูเอางูไปเลี้ยงนี่สิบเอ็ดโมงจังโมงจังในเขามาเฮพี่นันสี่ถึงสาม 4ีโมงถึงสามโมงมเด้อสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามเระมาณสองสามชั่วโมงเลี้ยงงัวมันชะอิ่มยุ่วละไก่ไก่ไก่บบันจะไปเลี้ยงโดยจะค้นไปเลี้ยงทั้งหมดซี4ีสี่คนไปเลี้ยงงัว2องตัวได้โบงัวเขาเนยงัวเขาเนยไปเลี้ยงงัวขาเจ้าแน่บอ่ชื่ออะไรก่อน งัวเขาส่วนหนึ่งงัวคอส่วนหนึ่งงัวงัวมูวเจ,จา้าจักโตงัวมูวจะหลายปะหลายจักโตัว,วอะไรหวานแปดเก้าตัวพาเจ้าคือบกขอน้มูจะแน่นจักตัวหนึ่งครเขาจะหายฮะใครเขาจะหายโอ้ยลองคอเบิงเออ้งเจ้าไขคอเยอะบ่อาเอจา้าบกไขคอเจ้าบกงูได้เบิ้งเธอจะว่าเขาหายก็ไม่ได้เป็ <c oughs> หนหัวจะลองนี่เอาเอาแบบไอวิลลี่ว่าเด้อนี่แหละข้าช่จะไปเลี้ยงงัวนี่จะว่า ให้ไขยแน่งงอตัวนึงสิเด้อจะลองขอดมั้งเด้อคันเขาอะให้เงี้เจ้าก็ได้ไอยได้น้อยอนนสิเจ้ามีหลายตัวได้เังสิปัน่นไขยแดงสิกล่าวว่าเขาสิ่หย้ยังบ่บ่ฮะบ่อ้าว<อ>เป็นอยังสิบ่ไห้ชำงอไช่เขาก็ะไห้หรอว,วะเนาะเขาเขาเอาวัเาวเขาเขาไห้วัวเขาไปเลี้ยงอ่านใดก่อเขาเขาไห้วัมวมูไปเลี้ยงชื่อ คันมันออกลูกแล้วมันมันจะเข้าจะให้ให้ให้มูออ๋อความหมายว่าอันงัวงนะโมเมนต์งัวงมูเจ้าโดยและเพิ่อนนะให้เอามาเลี้ยงโดยและพวกเจ้าเลี้ยงแล้วคันออกแม่พลยลูกแล้วเพิ่นสิปานให้โดยแม่นั่นบ่โ,โอ้พี่น้องเอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วโมเมนต์งัวเราเองเนาะอือจะไปเลี้ยงงัวจะใส่เกลือบอยู่บ่ใส่ฮะใส่ใส่อยู่หรอกเนาะโดยอืม นนีี่่พ้องเลองคอ่บงเด้นงัวเด้อคือไอวาเด้อดนมืออื่นนะมืออื่นไปเลี้ยงงัวของอื่นบ่อฮะบ่อมืออื่นที่ที่ไผเลี้ยงมืออื่นมืออื่นมืงเธออ้ายมืงเื่อเอื้อยมืงเธออ้ายมืงเื่อเอื้อยโดยอืมแดีว่าอันนี้สลับกันเลี้ยงเนาะโดยเจ้าเลี้ยงจังมือสัตว์ถึกเื่อจะเลี้ยงกำลังอืมประมาณสองสามมือฮะประมาณสองสามมืออ้าววันนี้เินยงว่าไม่ได้หรือไงประมาณ ประมาณมือเดียวอ้าวชงสามมือวันนี้เรือมือเดียวสามอีหล่ามือเดียวคือนเรือหน่อยใช่ป่ะนี่หน่อยเพราะว่าเอื้อยเป็นไข่เอื้อยเป็นไข่เออเอื้อยเจ้าผู้นอนอยู่ตารางอ่ะเป็นไข่บ่โดยชื่อนายไรเอื้อยเจ้าชื่อชื่ออ้อยใช้เอือนมาพี่มองดูลราชิมาอยู่บอม่จ้าลองลองเอิอนบังลองเอิอนบังอย่าเล่าไปเล่นแล้วนี่นี่เห็นเรายืนอยู่แถวนี้นี่นี่นี่อย่าเห็นยังเหานยังเห็นดูท่านใครไเที่ไรเจ้า น e e ั่นๆๆเสือที่จะพูดนะแม่นบอกแม่นใบละเอินมองดูอ๋อเอินอยู่นี่ก็ได้เอินโลดเอินโลดเอินโลดมงพี่มาพี่เอินมาพีมองดูมาพี่แล้วช่ไหมพ่อเราปลาเราเราจีบหัวโอเคโอเคอะยืนตัวจะบนเพินๆมาเยืนพีไหละยืนน้ำไี่เป็นอะไรก็เอยเอ่ยปกาว่า จทบหัวเอ้ยจะเทียบหัวโดยอือเราเราญาติผู้เสือขาวนะเฮือนได้แต่เฮือนเสือขาวนะเฮือนหลังนั้นเฮือนผู้เฮือนที่ไม่ลมทับนะบอด้วยแม่นบอด้วยเยี่ยงบอกเพื่นไม่ลมทับปัดจีหัวขวัญก็เจ้าลมแห้งบมดตอนไม่ลมทับตะวิดแห้งเปล่าฮะลมแห้งลมแห้งยักษ์กนหอกกลงมีโอ้มันลมหามกงมีด้วย โกกกระทินกระฮักมดโกกกระทินกระฮักดมดโดยเจ้าเป็นเหา่าปะโดยเจ้าเคยใช่แลย้ยากหาเห่าบ<อ>่ยังบ่เคยโดยแทบนบ่หัวหลุดไอทีแทนไห้บ่ฮะบ่แทหนหัวหลุนเป็นยัมนมนงมันมะันจันจบ่มีเห่าเนาะบ่เพราะว่ากอยเห่าหี้นโอ้ยหินยิ้นผมสั่นโดยอ,อันนี้ผู้นีิงวิริมักได้เราบอกตะลุกตกตุ่งไปตรงมานนะพี่น้องเอ้ จะค้นอยู่เพื่อนเจา้าตอนเนี้ประมาณหกกิจหกกิจคน้ดนด้วยเนมขึ้นสูงๆเ<อ>น่กองเงิกว้งเลยไปได้ัวแล้วคนหนึ่งแล้วไปเอาผัวยูใส่หรอยู่เหนือเอ,เอาต๊ะเจ้าเอามือหนามบอสโอ้บ่ว่าเพื่อนไอถามว่าตอนนอนอยู่เพื่อนตอนแรกน่าจะค้นเจ้านะประมาณหกคนหกคนโดยมีเฮายั่งบ่อยู่เลยนะเออยนั่งหกคนโดย เมื่อเช้าไอ้มาหาเจ้าได้เมื่อเช้านี่บ่เห็นเป็นเลี้ยงงัวเออเป็นเลี้ยงงัวเมื่ออื่นขั้นชั้นบนว่าได้ขั้นได้ขึ้นมาเนี่ก็เห็นหม้อเจ้าอยู่นี่บ่บ่เห็นบ่ยังเห็นฮะว่าได้ไปเลี้ยงงัวบ่อื่นเมื่อไปเลี้ยงงัวเห็นหม้อเมื่อเห็นเห็นเนาะดคือแสดงว่าอยู่เพื่อนเจ้าย่านบ่ยืนบอกเขานี่ย่านบ่อกยบ่ไึบ่บ่ย่านดรทางลัไอายชื่อร่างไอ้อหรื่อร่างไอมูนี่ นนหลักอามูนั่นหลักอายมูคุณน้องเลยมูก็แห้งยับเข้ามาไก่ยับเข้ามาไก่อันนี้เลี้ยน้ำกันตลอดบอดเลียนน้ำกันตลอดบอ,ดอแล้วไปนอนไอน้องพูดจักความเลยเอ,อ้ยอเจ้าผู้ผู้เราเป็นไครเนะี่ยจะนอนนำ้ำกันกับเราบอนอนตะหากบอคันเขาเป็นขครหละเจ้ายายู่ไก่เด้อคันจมวัแล้วนอนนี่หละเจ้าไปนอนไก่กันแล้วเป็นขครหละเจ้าก็เป็นน้ำได้ติดกันได้ อ่จะก็นอนคนละบอลนะที่นอนนอนกับเอื่อยนอนกับสาวลิงลิงเลยปะลิงเอ้สาวลิงมามาเมื่อแรกจะไปนอนน้ำไพ่สิสาวลิงไปใช้สาวลิงเห็นแม่แล้วว่าไปยันไปไปเสียยาให้ของเอื้อยเล่ายังโบธันมานอนพุ่นเลยโดยแต่ละมื่อจะนอนน้ำกันกับเล่าปะเดี๋ยวหนึงแดี๋นึงเดี๋ยวหนึงเด้อเดี๋ยวไอเอามีหายได้อแปบนึงเด้อไอ้เหลือมึงมีก่อน ห้ามูจังไปสามคนนะห้ามูจักหมูจักโดยเอามูเป็นคนบันเจ้าบะบรนบรนเน้อบันเนือโดยไม่ใช่บันเนือล่ะบันเนืออยู่พี่ปะโดยอันนี้ค่ะบันใต้ปะโดยโอ้อะไรเป็นของเลยนเาะอันนี้จะมากินยูมอมีแบบนี้มันเข้ายค้ายอะไรอร์สีฮอสีพันเอาสิไอทายเจ้าฮอพันกีบ่ะ เอาบออาฮะเป็นยังคือบ,บอบ๊อบมมีเงินบมีงเงินเอาบอ,อม่มีเงินเอาให้กินละล่ะจ้ะเอาถือก้อนมันเบิดเท่านี้ไอเอาให้ก็จแน่เดี๋ยวมื่อนามาไอาชิเวยให้อีกอมแม่บรเฮ็ดนากินบ่ตะแลงบดไอเน่ากิบนบดบไนากินบนากินเลยเบตน่ากินหม้อย่ยานบ่้าบ่านไ้เาดีๆย่านหรือปย่าน บ่บ่ย่านบ่อือเจ้าตำมะหุ่งเป็นบ่เจ้าเป็นเป็นบ่ตำข้าวปุ้นก็เป็นบ่บ่เอ้าตำมะหุ่งเป็นคือตำข้าวปุ้นบ่เป็นวะบ่เป็นบ่เคยตำคันชูอ้ไรได้มะหุ่งมานี่เจ้าตำได้บ่ฮะบ่แซ่บบ่แซ่บกะบ่แซ่บกะแย่าเจ้ากินเองขันบ่แซ่บกันขันแซ่บเราคอยกินน้ำน้องเออเอ้ยไม่ดีเออหยอกเพคนนี่พี่น้องไอ้น้องแค้นแน่น้องสบายน้องยิ้ม อันนี้เสียตัวเข้าแหงเหมือนน่ะแม่นบอกพอดีเจ้าเลยเนาะโดยอืมชงได้สัมมีตัวพอดีเยอะกว่าส่งพอดีฮะพอดีพอดีโดยอันนี้ส่งไพ่อันนี้ส่งแม่ซื้อให้ส่งแม่ซื้อให้โดยตะเกาตะโดนแล้วพันซื้อให้นี่โดยตอนเติมแล้วตอนยังซำนี้แล้วตอนยังซำนี้ตอนยังซำนี้ตอนยังซำนี้แล้วเขหมายว่าตอนนี้บอกเออ เขาเฮียนแหละนี่เจ้าเฮียนนับนะเด้อนับแบบว่าโดนหรือบดล้นแล้วกะมีวันเดือนปีเด้อโดยจะก็บอกประมาณเดือนนั่นประมาณเดือนนี้เด้อเมื่อได้อิสิทธก์กาจะเลี้ยงงอนิเออเอื้เป็นไข่อีกฮะไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงค่อยว่าเมื่ออื่นนี่เจ้าชีได้เลี้ยงอีกเพราะว่าเอื่อยเจ้ายังเป็นไข่อยู่อายคอยเลี้ยงอ้าอ้ายเจ้าเลี้ยงบ่มาเนี่เด้อเมื่ออื่นอายคอยเลี้ยงเมื่อายเจ้าเลี้ยงโดย ท่านชั่งโม่ข่อยมาหาเจ้าเรื่อยๆนี่เจ้าบ่ญาตบอกข่อยบเป็นอย่างยูบวมาหาเลยได้ยูบนอกโดยอืมพี่น้องเอ้เจ้าได้กินอะไรยูบอ่พวกกระเลมพ่อยังแม่ก็ซื้อให้กินด้วยยูบอ่บ่ได้กินขนมอยังเงี้ยแม่ซื้อให้กินยุบอ่บ่บ่ข่อยได้ซื้อบ่โดยเอ้าบ่ได้ซื้อบ่ไม่มีเงินซื้อมีเงินซื้อโดยอ้าวคือสิได้กินขนมมัสั่นพี่น้องเอ้อืมบ่ได้ซื้อซั่มโดยอ่าพี่น้องเอ้เนาะ อันนี้คือชื่อนัแน่ๆก็ชื่อจ้กชื่อชื่อซีน้องซีน้องซีเป็นหรอไงเชาซีน้องซีอ,อ,ซอ,อ,อซายุห้ากระสิบสิบป,ปีน้อยหนึ่งจิรอายุบนเจ้ากะหลายอยู่วะบ่บ่ได้ไปคุดบ่ได้ไปคุดดูอืมขันไปคุดนี่ได้บ่ได้ขันมือหนาหน่นนอเดียวไอ้มาเลยสีชื่อจิรอน้ำจ้าอะไรจะไปคุดไห้ได้บ่โดยฮะไปคุดกับเพยบ่มีมาคุดอ้าวคุดผู้เดียวก็ได้จี บบย่านย่านยังคุดแถวนี้บแมนบอกคุดยี่ไสน้ำเซ่น้ำเซ่ด้วยโอ้เขาไปน้ำเซ่ก็ต้องไปหลายคนนะเนอ้ด้วยอืมเขาไปน้ำเซ่ก็ต้องไปหลายคนคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเคยมีคนเอาเอาเครื่องให้อยู่บแบบไอ้นี่เคยมียูโบอคยเวลาเขาเครื่องให้ผู้ใหญ่เอาเครื่องให้อะไรห้องซึกในอะไรล่ะห้องซึกบ่านอไรห้องซึกเยี้ยโอ้โอัดี้ดีห้องซึกในไหน ปรดู้๋้ซื้บ๊แมนบอดีใจบอบ๊ดีใจบอดีใจยังเขาให้ผู้เตืบบ๊แมนให้ผู้น้อยฮะให้ไอ้ผู้เตืบบ๊แมนให้ผู้น้อยแมนแลมาให้ผู้เตืบแบบคือสุดแมนว่าภาษาที่พิลี่คุยกับเรานี่อาจจะบุสื่อสารกับบ๊เข้าใจนะให้ผู้เตืบผู้เตืบนี่คือนอย่างวะใหญ่ผู้ใหญ่เอ้าให้เจ้าบ๊แมนบ่อนี่ให้ยังให้มีนี่โดยเออเราบ๊เข้าใจนี่ไอ้ถามว่า ชิว่าอไรนว่าภาษาเราทึ่งก็จาเวองอันภาษาเล่าก็ยังว่าเวลาผู้ใหญ่เอาเครื่องให้นี่ดีใจแบบนี้นะลูกแบบดีใจว้าแบบว่าโอ้จะเสียติวได้ไหเราบอกเข้าใจคือชวนสี่พี่น้องอย่าอย่าเผาให้เผาเคียดน้องได้เพราะว่าน้องอ่ะเล่าเป็นคนที่ว่ายังสื่อสารกับบุรียั่งยังบอกเขาใจพราบิลีวอลนิดนึงเราตอบมาหนึ่งนะพี่น้องเลยเจ้าเจ้านี่ภาษาเราทึ่งว่าเป็นบ่เป็นเป็นเดี่ยว เป็นในเดียวภาษาเราถึงกับภาษาเล่าจะได้ลายกว่ากันภาษาลาวภาษาลาวดูเคยอืมแม่เจ้าเคยซื้อรถทีบให้ขี่ยช่ปะบ่เคยฮะบ่เคยบ่เคยดูเจ้าขี่รถทีบเป็นบ่ดูจ้กบ่เคยขี่บ่เคยขี่นี่หลองเลยอืมหิวเขาบ่ตอนนี้หิ้วบ่ข้สิมูลออกแต่อายไปนึ่ไปต้มเลยมีต้มมีเลยบ่นนี่ดอืมเอากระสันเดียว อ่าเบลลไอมืออื่นมือหือไอไมาเลยไอศิมาหาเจ้าเรื่อยๆเด้อเฮียนว่าภาษาลาวจริงๆเด้อะไอ้เบ mm ah ิ่งเจ้านี่ว่าโบกเก่งป่ะไหนพี่น้องเพราะว่าบิ่หลีสื <c oughs> <c oughs> ่อสารเราบอกเข้าใจป่ะไหนเป็ยังยุ่งกัดบเป็นยังขันเฮาบเราตอบตรงแมงมันแมงมันตอมบาทใช่บาดเจ้าบริษัยาบอกบอรเบอร์ไ้เบิ่งโอ้ถือยังนะลูกโอ้บาดบาดเลึกเติดถือยังางนะ ไปเลงง้วอไอ้มาคือท่าบายาคอยว่าให้เจ้าคุยท่าท่าบาท่าท่าบไดูเดี๋ป็นหนึ่งเด้อนี่เนี่ยจะร้องตัวไอันนี้ท่ามึงดูท่าบนบาทกันนะตัวไรๆตัวไรตัวชีคเออไปเรียกไปเรียกเจ้าท่าท่าใช่ไหมมันทั่วหรอแมงวันมันจังบอตอมแมงมีมันจีบบอตอมหรอ แสบป่บ่บ่แสบเนาะด้อืมบ่บ่บ่แสบบ่หยังเลยบ่ญหลวงดยอืมนันนี่มันเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยจากอีหยังยาอีหยังมาจากยานวดบ่หรือยาอีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่นีเอาติดรถด้วยแต่ว่ามันกับมันกับบ่แม่นยาหักษาอันนี้โดยตรงเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขาเรามันเป็นบาดแหละไม่งวันไม่งมีอ่ะเจ้าขาเราพี่น้องเอ้ยเอ้าเอาปลหัวกินหม้อปลากระป๋องเชียวให้ยปองหนึ่ง เดินเนาะโดยปลากระป๋องปกติในป๋องหนึ่งจะกินจะคนยี่หันบ่ได้เคยซื้อฮะบ่ได้เคยซื้อตัวป้าป้จักบ่บ่ตัวจะตัวข่อยบ่บ่บ่ได้ตัวโดยแม่บ่ค่อยซื้อบ่บ่ได้ซื้อบอได้ซื้อมันแพงมันแพงโดยมดยกินแต่น้องใหม่กับแจวัแหละโดยเราบอกว่าเราบอกยิ้มยิ้มเป็นน้องเอ้ยนังหลานี่อันนี้ผู้ผู้น่ะเป็นเป็นผู้เอื้อยติดกันกับเจ้ารถบอ แมนบอกบ่ผู้หางอีกบ่โเอ้ยเจ้าเราเราคือเสือเน่นั่นนุงจักนุมีเสือเสือเราดีๆเราบอยากนุ่งเสือเราดีๆเราบอยากนุ่งโดยเราอยากนุ่งเสือแบบนี้เราอยากนุ่งเสือขาดๆนี่โดยเจ้ามีบ่เสือขาดๆแบบนั้นมีฮะมีตัวสียงซุ้งนะเนยฮะสรงนะสุ้งคือนุ่งมันคาดนะ ะส่งครูคอยนุ่งจะส่งขาดมันขาดส่งส่งส่งโตมันขาดโตมือโตวิลีมาทายคิดโตพันไดหรือพันฮุบเนี่นี่เด้พี่น้องไอ้ตาตาลกอายส่งตาดันบ่โดเมื่อนางอายอายเอาส่งให้เจ้าอยู่บ่โดยฮะโดยเจ้าชิ้นนุ่งโบส่งแาบนี้เด้อเ้อไอซเอาให้เบิ่งเด้อบังเด้อเจ้าเจ้านุ่งนุ่งได้บ่ส่งแบบนี้เนี่ยมันใหญ่พอ้เด้ดตัวนี้แม่นเดี๋ยวไปนล่นกันหน่อย เอ้าใช่ว่าตรงส่งเออสรงโอ้มันใหญ่พลุนุ่งบ่ได้ตรงน้องนุ่งบ่ได้มันใหญ่พลพี่น้องเลยโอ้ยส่งนีแต่ตัวยใหญ่ๆนุ่งบ่ได้บ่พอดีเล่าเลยพี่น้องเลยเป็นหนังได้ไอ้คนมังก่อนได้เป็นหนังได้ โอ้เสือก็ไม่ได้เสือเสือโบพอดีสำหรับเราเดี๋ยวไปดูคนบางกันพนากงานกันด้สมุทรไทยเอาเลยเอาเลยเชนแ่บเบิ่งจอกน่องคนก่อนนี่โบมี่ซำได้ส่งซำเจ้านะโบมี่ซำ่งเอาห้เจ้าตัวนี้กระเป๋าแทบหน่อยเอาเี่นเราคืสี่ ไอบมีเอ,อ,อเห็นเรเไหมอันนี้อียังวันเนี่ยมันมูมีส่งได้อไอซีเบิ้งห้เได้ดจะลองใส่ตรงนู้ใส่หมวกได้ใส่ให้เนาะใส่อะไรวะใส่คะแนเลยเยตรดน้ง้ยใส่ให้โอ้คือเลยได้เจ้านี่ได้แน่ลูกคะแน่ร้านเลยบอสเปนข้ามีบ่สกระไรลูกบอสกะไรนี่ อันนี้เอาเอาใส่นี่มีเจ้านะกระเป๋าไอซีวันฝากมาแต่ไทยของอาเธอเอามาให้เจ้าตัวนี้เอาผับใจเพนะ่อน่ผับใจ,ใจเอาอยู่ว่าหมวกทั้งหัวนี่เอาฮะเอาใส่ไปเลี้ยงงวเนอโดอืมมันนีมันมีเขา่าพร้อแน่ลูกเนาะนี่มันมีเขา่ามีหูร้อมนี่เอาใส่นี่จักทั้งไหนทั้งหนาจักทั้งไหนทั้งหลังนะซุปเปอร์ <c oughs> เล่าในสบายได้เนี่ยใดก็ได้พี่น้องเก่เงาทุงเจ้าในทุงทุง,ทงน,นั้นีนเจ้านี่บ,บรเจ้าบใอยากนุ่งใช่ต่ก็ใช้ถุงไว้มันมีมีสิบเด้บัวตัวนี้มันมีสิบบัวได้นี่ลูกมัมนมีสิบความเป็นมิตรติดเอานี่เด้อร์เจ้าจะกัดนุ้นก็ติดนี่นี่นี่เห็น,น,นบ้างเจ้าจะคายเจ้าแกะออกเลยอืมแบบนี้เป็นยังเจ้าคือพวมักใส่เกลือบลูกเกลือเปียกฮะเกลือมันเปียก เกือกเกือกเปียกเย <laughs> ก,กือกเปียกบ่โดะเราบอกว่าจะแก่กันอะไยเป็นยังคือเปียกมา,ากฮะก็มาแต่ลุยน้ำบ่อาบน้ำอาบน้ำ,นำผู้นี้ใส่เสื้อสีขาวที่จะพูดพอดีเจ้ามากสียังลูกมักสีดำสีดำดมักเสื้อสีดำดเป็นยังคือมักสีดำมิล่ะสีดำดพลวมนงามฮะพลวมนงามมันงามดูเจ้ากระดำเลยใส่เสื้อสีดำมันจะคืออยู่บ่คืออยู่ คืออยู่เป็นดอกอะไรเอือยเพิ่นประเสริฐนะปูนเอือยเพิ่นเป็นไข่เป็นดอกจะจะใกล้กันเด้อกับเอือยเด้อเป็นไข่เด้อนอนห่างกันเด้อคันเป็นไข่แล้วคันเัาอยู่ใกล้กันเลยติดได้ห้างยี่บวกกระเป๋านี่มากยี่บวกฮะงามกระเป๋ากับคนกับพี่น้องไอ้พอดีก็เลยเจ้าคือผมมากเคยส่งข้ายาวหรอส่งข้ายาวบอมีมันขาดมันขาดเปล่าเจ้าเจ้ามีแต่ส่งข้าสั่นยี่บวก ฮะบอเอาชงขันย่าเอาได้สามีบอเอามันคาดมันคาดมันคาดมันเลี้ยงงัวคาบมันเลี้ยงงัวแบบว่าแบบว่าคือวิริว่าอะไรครับคำศัพท์ภาษาน้องสื่อสารกับบียังยังบ่ทันได้ปันใดเป็นอ๋อเลยเสียขันย่าเอาได้สามหอดปีมีอยู่บ่บ่มีฮะบ่มีบ่มีมีแต่เสื้อสั้นมีมีได้แบบใดก็มีแต่เสื้อมันเค่้นเค่นว่าน่า เสียแต่ว่านบ่ยาวเจ้าบอกกับคนอื่นเจ้ากับกลมหนาแบบนี้บล็กบอฮะบอเอ้าบอเข้าไปคือกลมหนาแถวว่านเอาลองเงยขึ้นมาดูเง่ายนิดหนึงเออแนวเอาซ้ำนี้ได้เอาซ้ำนี้ได้เออหันกลมตาลงอีกเลยง่ายเตออือือเอาลอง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 งยมึงดูเงยหนาขึ้นมาดูเออเอาแบบนี้ได้เอาแบบนี้ได้เดี๋ยวมนาอายมากล้วเอาแบบนี้เนาะเอือเอากระแสเดียวไอชี กลับก่อนเด้อเอาขอบใจนกสบายดีนะขอบใจเด้อเอาบายบายด้วยบายบาย,บาย,บาย